ครับ วันนี้เราจะพามาดูนะ ไอตัวนี้ก็คือ ไอ Black Magic นะ นี่ก็คือเอามาจากจันทร์ แต่ว่าตอนนี้มันก็ ยังไม่ดำเลย นี่ก็ลองปลูกแบบ ในน้ำดู ก็น่าจะติดแล้วแหละ ครับ นี่ก็มาต่อนะข้างๆ อันนี้ก็ บอนเมลอน อันนี้ก็ เพาะมาจากต้นแม่มัน เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่มัน นี่ต้นแม่มัน แต่ว่าก็ ตัวนี้ก็แบ่งไว้ประมาณสัก 2-3 อันละ ลองดู แต่ดูข้างๆก็ยังมีต้นเล็กๆอีกนะ ก็เดี๋ยวว่างๆก็น่าจะมาตอนอีกสักรอบหนึ่ง ไอตัวนี้ก็คือ เบอร์เบอร์มาร์กนะ ด่างก็ ขึ้นง่ายนี่เอามากอนิดเดียวเอง ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว ก็มีด่างๆบ้าง นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อีกอันนึงก็โอเค อันนี้ก็ บอนเมลอนเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็น บอนมเหสวนนะ ตัวนี้ผมก็ได้จากจันได้ ขุดมา 4-5 ต้นอยู่ ก็น่าจะติดแล้วล่ะ ตัวนี้ก็ ไม้น้ำแล้วไม่รู้เนี่ยติดมาน่าจะรอดละ อาทิตย์นึงอะ ต้องหาที่ชื้นให้อยู่นะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวรอดูสักเดือนนึงก็จะรอดปะ อันนี้ก็มอนเตล่า แต่ว่าไม่ด่างนะ ถ้าด่างนี่แพงหน่อย น่าจะซื้อไม่ไหว ข้างในก็แบ็กเมจิกเหมือนกัน แต่นี่คือไม่ได้ลงน้ำอ่ะ อันนี้ไปข้างบนแต่ก็ติดละ แต่ยังไม่ดำ ก็น่าจะสักพักนึงแหละ อันนี้ก็อยู่ซ่อนอยู่ข้างในก็นี่ก็อิพิด่าง แต่ใบ จริงๆใบมันเริ่มแฉกแล้วแหละ แต่ว่า มันเคยเน่ารอบแล้ว นี่ก็เพิ่งแก้งานมา เพิ่งขึ้น รวมๆก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เริ่มปลูกนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกันปลูกต้นไม้กัน บาย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ